ให้หนูซื้อหมูเน่าเน่าให้เจ๊ขายเหรอ
เลิศแกนี่ไอเดียดีนะ
เจ๊ไก่ตายไปกี่วันแล้วเนี่ยเหม็นเน่าสุดๆอะ
โอ้ย โอ้ย ขายของทั้งวันได้แค่สองร้อยเองเหรอ โอ้ยทำไมมันน้อยอย่างนี้เนี่ย
ออยเจ๊ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะลูกค้าไม่ค่อยมีเลยขายของไม่ค่อยได้อ่ะ
นั่นสิข้าวของก็แพงลูกค้าก็หายหมด ดูสิให้เงินแกไปพันหนึ่งได้ของมาแค่เนี้ย
หนึ่งพันอ่ะซื้อหมูซื้อไก่กันหมดเลยไหมเจ๊จะให้หนูซื้อหมูเน่าเน่าให้เจ๊ขายเหรอ
เลิศแกนี่ไอเดียดีนะ ถ้าเราได้ของพวกนั้นมาแล้วก็กำไรเห็นๆเลยนั่นน่ะ
เจ๊หนูพูดเล่นเฉยๆนะจะเอาจริงเหรอ
นี่ เดี๋ยวแกไปซื้อเลยนะ เอาเศษผักที่เขาเคี่ยๆทิ้งน่ะที่แผงน่ะไปกวาดซื้อมาให้หมดหมูเน่าที่เขียงด้วยอีที่เอามันไม่เอาแล้วอะแกก็ไปขอซื้อมาเลย แค่คิดอะก็รวยเละละ
อ๋อแล้วถ้าลูกค้าเขารู้อ่ะเขาจะทำยังไง
ฉันไม่พูดแกไม่พูด ลูกค้าพวกนั้นมันจะรู้ได้ไง <laughs> ทำทำให้มันกินไป มันก็ไม่รู้หรอก อย่าถามมากนะไปไปได้ซื้อมาได้ละ
เฮงนะสิ อ๋อเจ๊มาแล้วค่ะ นี่
เลิศไหนเช็คของสิว่าได้ครบไหม
ครบสิคะเจ๊นี่ไงมีทั้งหมูใกล้เน่าละเศษผักที่แทบจะกินได้แหละ เจ๊จะเอาจริงๆเหรอ
นี่หล่อนมาถึงขนาดนี้ละก็ต้องเริ่มเลยไปรีบเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวพวกลูกค้ามันก็มาเห็นเข้าหรอก
เอ๊ะ โอเค
เจ๊ค่ะวันนี้เอาเหมือนเดิมนะเอากะเพราไก่ผัดแห้งๆส่วนไข่ดาวไม่สุกแต่ขอบอะขอบกรอบๆให้ไวนะเจ๊หิวแบบสุด
หนูสั่งขนาดเนี้ยมาทำเองเลยไหมลูก
อืมเจ๊ก็จัดให้หน่อยสิคะ
จ้างั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะ อ้าวมาแล้วจ้ากะเพราไก่ร้อนๆเออไข่ดาวมันหมดนะเจ๊เอาไข่เจียวให้
อุ๊ยเลิศอะเจ๊ไหนมาชิมสิ รสชาติยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เจ๊ไก่ตายไปกี่วันแล้วเนี่ยเหม็นเน่าสุดๆอะ
นี่หล่อนพูดอะไรของหล่อนนะฮะ
ก็เจ๊ดีเอาอะไรมาให้กินเหม็นเน่าลองเอาไปดมดู
ฮะไหนเอามาดมสิ ร่อนก็หอมปกติดีนี่ กินกินเข้าไปเถอะ อ่าเน่ จะมาหลอกกินฟรีป่ะเนี่ย
หืมเจ๊ข้าวแค่เนี้ยมีปัญญาจ่ายค่ะแต่ประเด็น เหม็นก็เหม็นเอาอะไรไม่กินก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ ถ้าแกไม่กินน่ะ ก็จ่ายเงินทิ้งไว้แล้วก็ใส่หัวไปเลยไป
อ่ะ ค่าข้าวส่วนร้านเจ๊อะนะก็เตรียมเจ๊งได้เลยถ้ายังทำเรื่องแย่ๆแบบนี้อ่ะ
อืมไปไปใส่หัวออกไปเลยนะนี่แล้วไม่ต้องกลับมากินร้านฉันอีกนะร้านฉันอะอร่อยที่สุดในแถวนี้แล้วไม่ ปากพ่อจริงๆเลย
พี่คะ
ค่ะมาแล้วค่ะ จะรับอะไรดีคะ
เอาผัดผักรวมหมูจานหนึ่งค่ะ
โอเคได้ค่ะงั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ ผัดผักฉ่ำๆทานให้อร่อยเลยนะคะ
เออพี่คะทำไมผักมันดูแปลกๆอะคะ เหมือนเศษผักยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ หนูไม่เอาแล้วได้ไหมคะ
ฮัลโหลหนูไม่เอาได้ยังไงคะไม่งั้นพี่ขาดทุนแย่สิคะ
นี่ค่ะ ค่าเศษผักเน่าๆของพี่ทำแบบนี้บ่อยๆระวังนะคะ
ระวังอะไรกับคะหนูเอาอะไรมาระวังก่อน
วันนี้ได้เยอะจัง อ้าว แล้วนี่พวกแกมาทำอะไรกันเนี่ยจะมาสั่งข้าวร้านเจ๊เหรอคะวันนี้ร้านเจ๊ปิดแล้วนะจ๊ะ
พวกหนูไม่ได้จะมาสั่งอาหารหรอกเจ๊ คนเขากินร้านเจ๊แล้วท้องเสียเข้าโรงพยาบาลกันหมดแล้ว
เน่เน่เน่มาพูดไปเรื่อยนะ ร้านฉันเสียหายหมด
นี่เจ๊ พวกหนูก็ไม่ได้อยากพูดพล่อยๆหรอกนะ ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่อ่ะให้มาตรวจสอบความสะอาดของร้านเจ๊อ่ะว่าเจ๊เนี่ยใช้ของหมดอายุให้ลูกค้า
นี่ จะไม่ได้ทำอย่าไปทำไปเรื่อยนะ
นี่เจ๊ ถามจริงๆเถอะ เจ๊เอาของเน่ามาทำให้ลูกค้าปะเนี่ย
นี่ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ทำนะ
ฮัลโหลค่ะใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจไหมคะ อ๋อพอดีจะมาแจ้งว่ามีละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวางก่อนอืมอ่ะอ่ะ ฉันยอมรับก็ได้ ว่าฉันอะไปเอาหมูเน่าแล้วก็เศษผัก เหลือๆมาจากตลาดนะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ ขายของอะไรก็ไม่ได้ ได้กำไรแค่ร้อยสองร้อยฉันจะไปอยู่ได้ยังไง ฉันก็เลยต้อง ใช้วิธีเนี้ยหากำไรจากลูกค้า
นี่เจ๊ที่จริงพวกหนูไม่ได้จะแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรหรอกนะ แค่อยากให้เจ๊อะหยุดเอาเปรียบลูกค้าสักที แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
เจ๊ขอโทษจริงๆนะ เออต่อไปอ่ะ เจ๊จะเอาของสดสะอาด ของดีๆมาทำให้พวกหนูกินนะลูก อย่าเลิกกินร้านเจเลยนะ เจ๊ขอโทษ เจ๊สัญญาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ทำทุกอย่างให้ได้มาตรฐาน อย่าเอาเปรียบผู้บริโภค เพราะสุดท้ายผลแห่งการกระทำจะย้อนกลับมาหาตัวคุณเอง